ในอ้าวเรามาตำเลย กระเทียม ดูเหมือนจะยากนะ เอาอ้าวโขลกเข้าไป พริกก็อันนี้ อันนี้เอาสมัยใหม่ก่อนนะ เวลาเด็ดกะเพราเนี่ยเด็ดกระชากกระชากมันไปเลย มือโอบอย่างเงี้ยก็เด็ดได้แล้วกระชากกลิ่นมันออกมานี่นี่นี่ อ่าในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกันเลยแล้วลองดูว่ากะเพราปัจจุบันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เอามา เริ่มผัดกันละ เขาบอกว่าจะดูว่าอะไรอร่อยไม่อร่อยส่วนใหญ่แล้วก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ทำให้มันคึกคักเข้าไว้เดี๋ยวก็อร่อยเองอ่ะ ค่ะกระทะของกระทะอ่ะใส่เลยน้ำมันไม่มีอะไรเยอะอย่าใส่น้ำมันเยอะนะเวลาผัดกะเพราไม่ชอบเลยเดี๋ยวมันน้ำมันใส่น้ำมันนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ความมันของน้ำมันหอยอะไรอีกมันก็จะช่วยให้ความ ความมันของหมูอีกอะไรอีกใส่น้ำมันแค่นี้พอ เราจะมาเริ่มกันที่ กะเพราปัจจุบันก่อนเราจะใช้พริกจินดาตัวนี้นะใส่ไปเลย
Okay.
โอ้โห เดี๋ยวตายครับ แล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนี่ คั่วหมูก่อน เครื่องแกงให้หอมก่อน แล้วถึงจะใส่น้ำซุปลงไปต้มนะ
Okay.
นี่ ดูนะแล้วเราก็ผัด ใส่น้ำปลาลงไป อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยใส่ข้างๆกระทะ ซอสไอ้พวกนี้มันช่วยเรื่องเค็มทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะ น้ำมันหอย ยังไม่ต้องใส่น้ำตาล เมื่อกี้นี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมเราใส่ในส่วนของสามอย่างก็คือน้ำปลาน้ำมันหอยแล้วก็ซอสอันนี้ พอน้ำเริ่มแห้งในลักษณะนี้เราก็หยอดน้ำตาลนะคะ แค่นี้พอเดี๋ยวมันหวาน อันนี้ ใบมะกรูด ใบมะกรูดอยู่ไหนใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่แล้ว เห็นไหมเราใส่ถ้าเราใส่น้ำมันเยอะกว่านี้ความ มันจะมันอันนี้สังเกตดูมันจะไม่มันมากแต่มันจะเป็นเงาของน้ำมันหอยมันจะไม่มีน้ำน้ำ